เดี๋ยวมาดูกันครับฟอร์ด สองจุดสอง อันนี้ต้นใหม่ต้นใหม่ครับ อันนี้ต้นเก่า ต้นเก่ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต้นเก่ามาก็จะเป็นแบบนี้เลยสภาพนะครับ ถ้าต้นใหม่มันจะตาบาร์โค้ดมันจะชัดเลยนะสังเกตได้ง่ายเลยต้นใหม่ แต่ถ้าต้นเก่าตาบาร์โค้ดมันจะก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับ มันก็จะมีขอบรอย ตรงนี้เราเคลียร์ผิวให้ขาวเหมือนเดิมนะครับ แยกไม่ออกเลยงานนี้นะครับนี่ต้นเก่ายังดำไอ้ต้นใหม่ยังดำเลยนะ ดำยังดำกว่าเลยนะ ต้น แยกไม่ออกเลยอ่ะบอกตรงๆเลย นะครับใครขาวกว่ากันเอาเทียบกัน นะครับต้นใหม่ขาวกว่าอ่าโอเค ประมาณนี้อันนู้นต้นเก่านะครับ ที่สองต้นเนี้ยมันเป็นต้นเก่ามาจากคู่นี้แหละเหมือนเนี้ยสี่ต้นมาเหมือนกันหมดนะครับ เป็นลักษณะนี้เราก็จะทำเคลียร์ผิวแล้วเปลี่ยนปลายปลายก็จะเป็นปลายเบอร์เดียวกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับฟอร์ด สองจุดสอง ท่านใดหาที่ซ่อมอยู่ยังซ่อมไม่ได้นะครับ โทรหาผมเลยนะครับ นะครับ ผมซ่อมได้หมด โอเค